เอ้ยเดินเล่นในหมู่บ้านพาฝรั่งเดินเล่นดู มาเจอขนุน ดู ดูมันดก <laughs> ดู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  อุ้ยนี่ นี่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  ดู อู้ เพื่อนดู ดูขนุน <laughs> โอ้ยไม่เคยเห็น <laughs> แอบถ่ายฝรั่งรดน้ำผัก เขาไม่เห็นรีบถ่ายรีบถ่าย เดี๋ยวโดนบนเห็นแล้ว มาเอา กระเพราเยพรเก็บไปหมดแล้วโอ้นุ่น เยพรเก็บไปแล้วแตงไทย เอ้ย ฮะ เก็บแล้วเมื่อวาน ไปทำขนม อันนี้หลุดแล้วยัง โอ้ยยังไม่หลุดไปเอาของที่ยายพรเก็บไว้เมื่อวานดีกว่า อันนี้มันยังไม่หลุดเอาไว้มันอยู่ในนี่เลย อันนี้หลุดหรือยังอันนี้ แล้วไปทำขนมกิน วันนั้นทำก็กินยังไม่หมดอันนี้หลุดหรือยัง โอ้หลุดแล้วนี่มา มองไปเห็นในครัวนู่นของลูกนู่น ไปเอาในครัว อ้าวนึกว่ายายพรเก็บมันเป็นส้มโอ เมนูวันนี้สาคูใส่ แตงไทย นะคะของหวาน อันนั้นต้มยำนะคะต้มยำไก่อันนี้ไม่ต้องทำกับข้าวทำทีเดียวกินหมดทุกคน ต้มยำไก่ไม่ใส่พริกให้ฝรั่งกินด้วยกันหมดเลย เนาะ นี่ทำน้ำกะทิแตงไทยใส่ สาคู แตงไทยลูกหนึ่งนี่ ได้ตั้งเยอะ มันต้องเข้าด้านหลังนู้นนี่เพื่อนๆกินอิ่มแล้วนี่อันนี้เอาไป ให้ยายพร กินจนอิ่มแล้วลืมถ่าย นี่ได้แล้วนะคะอันนี้ลูกชายยายสั่งในอินเทอร์เน็ตมาเปลี่ยนใหม่นะคะ อันนี้ใช้ของใหม่ส่วนอันนี้ใช้ของเก่าอยู่ เนาะ อืม นี่ตัวนี้ พอดีมันสั้น มันสั้น เดี๋ยวจะเพราะว่ามันน่าจะเหมาะกับมันจะมีแบบไอ้ถังน้ำเนี่ยมันจะมีแบบยาวเนาะแต่มันเตี้ย ใหญ่กว่านี้แต่มันเตี้ยแต่อันนี้มันสั้น แต่ลูกชายยายก็เลยต่อแบบนี้ให้มันกดไม่ถึง นี่ก็ใช้ได้อยู่เนาะ จบไปแต่ว่า น้ำมันมาหยดนิดนึงนี่มันน่าจะหยดข้างในนู่น ในรูนู่นนะ เนี่ยมันหยดนิดนึงนี่ จะต้องคอยเอา คอยเอาเอ่อ ผ้ามาซับน้ำออก อุ้ยจะทำยังไงเนาะ แฟนยายก็บอกว่าเออเอาไว้ก่อนเผื่อเดี๋ยวมันหยุดเผื่อมันหยุดตรงนี้มันไม่หยดนะมันไปหยดข้างใน หยดนิดนึง ซึมๆแต่มันไม่มีที่ไปเนาะคอยเอาผ้ามาซับไว้ก่อน ใช้ไปก่อนเนาะนี่ สั่งเอาในอินเทอร์เน็ตโอ้เดี๋ยวนี้ง่ายเนาะ อะไรหาซื้อไม่ได้ก็สั่งเอาในเน็ต